สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ มาดูกันว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่าเออ ก่อนฟังนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนเลยอะวันนี้มีให้เลือกสามกองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองและกองที่สามวันนี้กองเลือกจากกองไพ่เลยนะคะมาดูกันว่าคุณมีดวงจะรวยหรือเปล่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่าอ่า นะมีสามกองค่ะกองหนึ่ง สองและสามนะคะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่า หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะคะ รู้สึกสดชื่นเนาะหายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคนะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกเพ่งไปที่หว่างคิ้วเหมือนเปิดดวงตาที่สามเนาะ ส่งกระแสจิตนะขอให้ ไพ่ช่วยบอกทีว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่า หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่า นะคุณมีดวงจะรวยไหมนะ ใครที่สับสนให้เลือกมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะใครที่เด็ดเดี่ยว กองเดียวได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่านะ อ่ะ เริ่มต้นจากกล่องที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าคุณมีดวงรวยไหมนะเออมีดวงจะรวยหรือเปล่า สับกันเลยนะ ขอสัก สามใบละกันนะคะอ่ะห้าใบไปเลยก็แล้วใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้ ใบที่สองมาค่ะ ว้าวใบที่สามมาค่ะ ว้าวใบที่สี่มาค่ะ อ่า และใบที่ห้ามาค่ะโอ้โห นี่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีดวงที่จะรวยเออ คุณมีดวงที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังและมีโอกาสที่จะร่ำรวยเออ คุณเกิดมาเพื่อมีชื่อเสียงที่โด่งดังและมีโอกาสที่จะร่ำรวยจากชื่อเสียงอันโด่งดังของคุณเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังและมีความร่ำรวยค่ะ นะ ชีวิตของคุณนะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จหนทางไปสู่ความร่ำรวยหนทางไปสู่ความมีชื่อเสียงที่โด่งดัง เมื่อคุณแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะและนำพาชีวิตไปถูกไปสู่จุดที่ถูกที่ถูกทางถูกทิศถูกทางนะ ต้องบอกเลยมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังและร่ำรวยด้วยเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อโด่งดังและร่ำรวยเออคุณมีดวงที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงและร่ำรวยขอแค่คุณแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะแล้วจับทิศจับทางชีวิตของตัวเองให้ถูกนะจับทิศจับทางนะศักยภาพความสามารถความรู้ของคุณให้มันถูกที่ถูกทางถูกทิศถูกทางแค่นั้นเองนะเมื่ออะไรมันถูกที่ถูกทางถูกทิศถูกทางแล้วแล้วก็ต้องบอกเลยชีวิตของคุณรุ่งเรืองแน่นอน รุ่งเรืองร่ำรวยโด่งดังเออ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะโอ้โห กองแรกมาก็โอ้โหชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะอ่ะต่อมากองที่สองกันบ้าง มาดูสิว่าคุณมีดวงที่จะรวยไหมนะเออมีดวงที่จะรวยหรือเปล่าอ่ะใบที่หนึ่งมาค่ะ ว้าย ใบแรกมาก็รวยเลยเอาใบที่สองมาค่ะโอ้ยใบที่สามมาค่ะ โอ้โหมั่งคั่งใบที่สี่มาค่ะโอ้โหสาลิกาลิ้นทองและใบที่ห้ามาค่ะ โอ้โหความสุขเฮ้ยขนลุกขนพองต้องบอกเลยเฮ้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 ยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่ามีดวงรวย ดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นคนรวยเป็นคนมีดวงรวย ดวงชะตาของคุณจะมีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงค่ะ คุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคศัตรูคู่แข่งได้ทั้งหมดดวงของคุณชนะมารชนะศัตรูชนะคู่แข่งเป็นคนที่อยู่เหนือศัตรูเหนือคู่แข่งเหนือปัญหาอุปสรรคดวงมีโอกาสจะร่ำจะรวยมีหลักทรัพย์มีหลักสินนะ มีสินทรัพย์มีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเอง ดวงจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองต้องบอกเลยจะรวยเพราะปาก ทำการงานอาชีพใดนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจานะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะพาร่ำพารวยนะทำงานอะไรที่สร้างความสุขให้กับผู้คนนะมีโอกาสจะร่ำจะรวย ทำงานอะไรที่สามารถทำแล้วตัวเองมีความสุขมีความสนุกมีความสนุกสนานมีความเบิกบานมีความแฮปปี้มีความสุขทำอะไรด้วยความสุขแล้วมีโอกาสจะร่ำรวย ดวงชะตาของคุณเกิดมาเพื่อรวยอยู่แล้วแล้วรวยแบบมากมายมหาศาลแบบมหาเศรษฐีแบบมาอภิมหาเศรษฐีด้วยเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเกิดมาโดยมีดวงที่จะเป็นคนรวย เกิดมารวยดวงรวยดวงชะตาจะร่ำจะรวยจะมีทรัพย์สินเงินทองมีอสังหาริมทรัพย์นะ มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองดวงจะชนะมารชนะปัญหาอุปสรรคชนะกิเลสชนะศัตรูชนะคู่แข่งแล้วมีโอกาสว่าจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะวาจาดีสาริกาลิ้นทองวาจาดีมีเสน่ห์พูดจาอะไรใครรักใครหลงนะใครหลงรักหลงไหลข้างใครในตัวคุณทั้งหมดนะคะมีโอกาสว่าวาจาจะชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ดีทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารนะหรือทำงานอะไรที่จะต้องมีการสื่อสารการปฏิติดต่อสื่อสารประสานงานประชาประชาสัมพันธ์นะหรือ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของความสุขเกี่ยวกับทำงานอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะทำอะไรที่ทำงานแล้วทำให้คนมีความสุขนะต้องบอกเลยมีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ ให้กับคุณมหาศาลมีโอกาสที่จะร่ำรวยดวงรวยดวงเป็นมหาเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีเป็นอัครอัครม มหาเศรษฐีเลยทีเดียว นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยเลยดวงคุณเกิดมารวยอยู่แล้วเตรียมตัวรวยได้เลยอ่ะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะโอ้ยขนลุกขนพองขนลุกขนพองนะอ่ะกองสุดท้าย มาดูกันว่าคุณมีดวงรวยหรือเปล่านะมีดวงที่จะรวยหรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิคุณมีดวงที่จะรวยหรือเปล่าแล้วรวยจากอะไรอ่ะใบที่หนึ่งมาค่ะโอเค สันโดษนะใบที่สองมาค่ะ โอ้ ซี อี โอ คุณคือประธานบริษัทว่ะ ใบที่สามมาค่ะโอ้โห โด่งดังมีชื่อเสียงใบที่สี่มาค่ะ เฮ้ยคืบหน้า โปรเจกต์นะคะใบที่ห้าโอ้โหวิทยาการวิทยาศาสตร์ ต้องบอกเลยนะคะ ต้องบอกเลย สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ นะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเออ ดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยเริ่มนะคะเริ่มจากบางคนอาจจะเริ่มจากศูนย์บางคนเริ่มจาก การที่ ยังยังไม่มีอะไรเลยแต่สุดท้ายบั้นปลายต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ดวงเกิดมารวยดวงเกิดมาจะเป็นมหาเศรษฐี ดวงเกิดมาเป็นเศรษฐีดวงมีโอกาสเป็นประธานบริษัทดวงเกิดมาจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ทำกิจการงานใดๆก็แล้วแต่นะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพทางวิทยาศาสตร์นะทางความรู้เฉพาะทางนะหรืองานบันเทิงวงการบันเทิงทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของช่างงานช่างงานเฉพาะด้านนะความรู้เฉพาะด้านนะคะ หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานเนี่ยการพูดการสื่อสารการใช้คิดวิเคราะห์นะงานบริหารนะคะงานที่จะต้อง คิดค้นนวัตกรรมอะไรต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งงานที่ทำอะไรด้วยตัวเองก็แล้วแต่นะคะเอ่อคิดค้นอะไรต่างๆคิดอะไรใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีโอกาสที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับคุณค่ะเออ ดวงชะตาของคุณเกิดมารวยอยู่แล้วนะมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะเนอะต้องบอกเลยนะคะขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณจะคุณจะอ่ายิ่งทำยิ่งรวยอ่ะพูดง่ายๆนะยิ่งขยันยิ่งมากมียิ่งขยันยิ่งมั่งมีนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงเกิดมารวยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะไปทางไหนเพราะคนที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่า บางครั้งบางทีจะมีสองทางที่คุณจะเลือกบางคนจะเลือกไปร่ำรวยในทางถ้าคือคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าทำธุรกิจทำอะไรต่างๆมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าร่ำรวยแบบเป็นมหาเศรษฐีเลยแต่ถ้าเกิดว่า อีกเวนึงนะคุณอาจจะเลือกความสงบนะคือรวยแหละแต่เลือกที่จะอยู่อย่างสงบอยู่อย่างพอเพียงคุณก็จะรวยแบบความพอเพียงนั่นแหละ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเกิดมารวยนะเกิดมาร่ำมารวยนะเกิดมีเกิดมาอย่างเป็นคนมีปัญญานะมีปัญญาญาณที่ดีนะมีจิตใจที่ดีมีความสุขสงบร่มเย็นมีพละกำลังกายที่ดีมามีพลังใจที่ดีนะคะมีสติปัญญามากล้นล้นเหลือและมีโอกาสเหลือเกินว่าสติปัญญาของคุณจะนำพาโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จมาให้กับคุณมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสที่ชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีความร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานรับความรวยของคุณไปนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย